ตัวอย่างที่4พีระมิดแท่งหนึ่ง ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โทษทีมุมฉากมีความยาวด้านยาวและความยาวของด้านกว้างเป็น18และ10เซน พีระมิดสูง12ปริมาตรง่าย ปริมาตรนั้นของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้า จะง่ายกว่าพื้นที่ผิวเพราะอะไรเพราะพื้นที่ผิวของสี่เหลี่ยมผืนผ้าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้า สูงเอียงด้านกว้างกับด้านยาวมันไม่เท่ากัน ปริมาตรนี่ง่ายมากเลย สติ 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 เศษ1/3คูณ พื้นที่ฐาน น้องครับ ความยาวเป็น18กว้างคูณยาวยาวคูณกว้าง คูณด้วยความสูงคือ12โอเคนะ3 1 3 3 4 12 18คูณ4มันจะได้ออกมาเป็น72 72คูณ10ได้720ปริมาตรคือ720มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรหรือซมจุดยกกำลัง3ตัวอย่างที่5จะเป็นตัวอย่างที่เราจะใช้สูตร S นะครับ พีระมิดฐานรูปสามเหลี่ยม มีด้านยาว72 58และ50เซนติเมตรนะครับ สูง150เซนติเมตรจะมีปริมาตรเท่าไหร่ หมายเหตุฮีลอน เติม apostrophe s แสดงความเป็นเจ้าของ ฮีลอน formula คือสูตร การแข่งขันรถฟอร์มูล่าวันคือการแข่งขันรถสูตรหนึ่ง นะครับไม่รู้เป็นยังไงรถสูตรหนึ่งนั่นแหละที่เร็วๆว่าแหละ น้องครับ คนที่คิดเขาชื่อนักคณิตศาสตร์ชื่อฮีรอนหนังสือบางเล่มอ่านว่าฮีโร่ก็แล้วแต่ไม่เถียง เสียเวลา น้องครับฮีโร่หรือฮีโร่ก็แล้วแต่ ข้อสอบไม่ถาม ใช้สำหรับการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ที่มีความยาวด้านสาม ความหมายคือถ้ารู้ความยาวของด้านทั้งสามของสามเหลี่ยมเราจะใช้สูตรฮีโร่ได้โดยเราไม่ต้องรู้เลยว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก มันเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมหรือมันเป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน โอเคนะครับ น้องๆครับข้อนี้เนี่ยในการหาเนี่ยเราต้องหาค่า s ก่อน s มีสูตรคือ a บวก b บวก c หารด้วย2 a บวก b บวก c หารด้วย2ตัวอย่างที่5ของ หา s ก่อน A บวก B A B C นี่คือความยาวของด้านทั้ง3นี่หารด้วย2นี่คือขั้นแรกของการใช้สูตรของฮีโร่72บวก58ได้อะไรน้อง72บวก58ได้อะไร130 130หารบวกด้วย2บวกด้วย50โทษทีครับ180 180หารด้วย2 90ชัยโย S คือ90พอได้ S เป็น90แล้วนะครับเราก็เอา90เนี่ยไปแทนในสูตร พื้นที่สามเหลี่ยม พื้นที่สามเหลี่ยมอันนี้เรายังไม่หาปริมาตรนะ พื้นที่สามเหลี่ยมมีสูตรคืออะไร root S S คืออะไร90คูณ S คือ90ลบ A คือ72คูณ S คือ90ลบ B คือ58คูณ S คือ90ลบ C แค่คือ50เก่งมาก น้องครับ ตรงนี้ก็จะออกมาเป็นตัวที่2ของ90คูณด้วย90ลบ72เหลือ18คูณด้วย90ลบ58เหลือ32คูณด้วย90ลบ50เหลืออะไรเหลือ40ขั้นตอนต่อไปคือการหารากที่2น้องๆครับจะมีเพื่อนๆเราหลายคนคิดเลขเยอะมากเลยเอามาคูณกันตู้กลายเป็นตัวเลขตัวหนึ่งเสร็จเขาก็ไปหารากที่2โดยวิธีหนึ่ง หารสั้นแยกตัวประกอบพื้นอย่าเฟ้ยเลย หรือบางคนอาจจะใช้การตั้งหารซึ่งตัวเลขเยอะนะครับข้อนี้พี่ขอทำดังนี้นะครับพี่ขอเอาเลขพวกนี้นะครับ มาแยกตัวประกอบก่อนเลย พี่จะยกตัวอย่างสักตัวหนึ่งก็คือ90ใช้แม่2ได้อะไร45ใช้แม่3ได้อะไร ใช้แม่3ได้อะไร เก่งมากมันก็จะกลายเป็น2คูณด้วย3กำลัง2มันก็จะกลายเป็น2คูณด้วย3กำลัง2 2คูณด้วย3กำลัง2คิดลักษณะเดียวกัน18น้องจะได้ออกมาเป็น2คูณ3กำลัง เอ้ยลืมคูณ5นะโทษที ขออภัย คูณ5คูณด้วย18คือ2คูณ3กำลัง2 3 2คือ2กำลัง5การบ้านวันนี้เพิ่มเติมไปท่อง2กำลัง0ถึง2กำลัง10 8คูณ5 8คือ2กำลัง3คูณ5อ่ะเบรกแค่นี้ก่อน เคมีจะทำอาจจะช่องว่ะจะท่อง2กำลัง0ถึง2กำลัง10โชว์แล้วกลับบ้านไปฝึกนะเราจะได้เทพขึ้น2กำลัง0ถึง2กำลัง10พอเริ่ม2กำลัง0ได้1 2กำลัง1ได้2 2กำลัง2ได้4 2กำลัง3ได้8 2กำลัง4ได้6 2 5ได้3 2 2 6ได้6 4 2 7 128 2 8ได้206 2 9 512 2กำลัง10ได้1024ไปฝึกมานะครับแล้วจะเทพขึ้น ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปที่ น้องจะต้องทำก็คือน้องจะต้องใช้คุณสมบัติของเลขยกกำลังที่น้องเรียนแล้วฐานเหมือนกัน ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขบวกกันพร้อม 2คูณ2ได้2กำลัง2 2กำลัง2คูณ2กำลัง5ได้2กำลัง7 2กำลัง7คูณ2กำลัง3ได้2กำลัง กลายเป็น2กำลัง10ต่อไป3บ้าง3กำลัง2คูณ3กำลัง2ได้3กำลัง4 5กำลัง1คูณ5กำลัง1ได้5กำลัง เก่งมากการถอดราก ภายใต้เครื่องหมายคนที่2ซ้ำ2ดึงออกมา1ถ้าเป็นเลขยกกำลังแล้วคูณกันอยู่แล้วคูณกันอยู่ ให้เราเอาเลขชี้กำลังไปหาร2ในการถอดรากให้เอาเลขชี้กำลังไปหารด้วย2ถอดรากเอาชี้กำลังไปหาร2เด็กตังพร้อมเด็กตังเด็กเบตงพร้อม10หารด้วย2ได้อะไร5น้องน้อง4หารด้วย2ได้อะไร2น้องน้อง2หารด้วย2ได้อะไร1 2กำลัง5ได้อะไร3 2 3กำลัง2 9ขั้นเทพขั้นเทพไปจำ3กำลัง0ถึง3กำลัง5มา ท่องโชว์ท่องโชว์3กำลัง0ได้1 3กำลัง1ได้3 3กำลัง2ได้9 3กำลัง3ได้27 3กำลัง4ได้81 3กำลัง5ได้243ไปฝึกครับไม่ยาก เอา3 2คูณ5ครับเลขง่ายๆพวกนี้พยายามคิดในใจ3 2คูณ5มันได้160 160คูณ9เราก็เอา16คูณ9ได้144แล้วเติม0ตัวหนึ่ง เฮ้ย16คูณ9นี่พี่คิดยังไงพี่ก็เอา16ไปคูณ10ก่อนได้160ใช่ไหม แล้วพี่ก็เอา160ไปลบ16ได้อะไร160ลบ16 144นะก็เติม0ตัวหนึ่ง จบหรือยังข้อนี้ยังอันนี้คืออะไรนี้พื้นที่ฐาน อ่ะเป็นแค่นี้ก่อน แต่สูตรข้อนี้คืออะไร เศษส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณน้องอาจจะงงกับพี่นะ พี่เนี่ย จะมีจุดอ่อน จุดอ่อนของฉันมันอยู่ตรงที่หัวใจ นะจุดอ่อนของพี่เนี่ยมันจะอยู่ตรงที่ว่าเอ้ยน้องเบรกก่อน พอพี่พูดเบรกก่อนอีกประมาณ3 วิพี่ก็จะสอนต่อเลย นี่คือจุดอ่อนของพี่พี่รู้ตัวครับ มันแก้ไม่หาย ด้วยความที่ทำไมครับพี่อยากให้น้องเนี่ยในชั่วโมงหนึ่งเนี่ยได้ความรู้เยอะที่สุด แต่บางทีมันเร็วเกิน <laughs> เอาน้องครับ พี่ต้องช้าๆน้องครับ เดี๋ยวพี่จะสอนต่อครับ อ๋อ เศษ1/3คูณกับโอ้โหทำไมเสียงลอยอย่างนี้คูณกับ 1,440 นะครับแล้วคูณกับความสูงสูงเท่าไหร่ครับสูง150นะครับเสียงรอนะ3 1 3 3คูณอะไร3คูณ50ได้150จบแล้วน้อง นี่144คูณ5เนี่ย ไอ4คูณ5มันได้20อะน้องแล้วไอ14คูณ5มันได้70อะครับมันก็กลายเป็น700 700บวก20กลายเป็น720แสดงว่า144คูณ5เนี่ยมันได้720แล้วมันก็ใส่ศูนย์อีก2ตัวปึ๊บปึ๊บ 72,000 มีหน่วยเป็นไรน้องปริมาตรลูกบาศก์เซนติเมตรหรือซมจุดยกกำลัง3